ล่วงเลยสี่สิบปีผ่าน กับโครงการที่พ่อก่อไว้ เกษตรกรทั่วพื้นดินไทย จดจำเอาไว้ในพระคุณของพ่อ
อำเภอวังยางมีแนวทางในการพัฒนาโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ โดยใช้คนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา โดยใช้หลัก สี่ พี P แรกคือ potential หมายถึงการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร P ที่สอง productivity การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต P ที่สาม profitability การเพิ่มรายได้ เพิ่มผลกำไร P ที่สี่ possibility การสร้างความอยู่ดีกินดี ความมั่งคั่งและมั่นคงยั่งยืนต่อไป อำเภอวังยางเข้าร่วมโครงการธนาคารโคกระบือ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา โดยได้รับการสนับสนุนจากเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นสัตว์จำนวนทั้งสิ้น ร้อย ตัว เป็นโค สามสิบ ตัว กระบือ เจ็ดสิบ ตัวครับ ปัจจุบันมีกลุ่มเกษตรกรและเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เลี้ยงโคจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก ตัว เลี้ยงกระบือจำนวน ห้าร้อยสาม ตัว วันนี้จะได้พาทุกท่านไปเยี่ยมเกษตรกร คนรวมกลุ่มวัวรวมคอกจำนวน หก คอก และกิจกรรมอื่นๆที่สำคัญตามผมมาเลยครับ คอกแรกคือคนรวมกลุ่มวัวรวมคอกบ้านหนองโพ มีสมาชิก ยี่สิบเอ็ด ราย รับโคเข้าเลี้ยงเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โคได้รับการผสมแล้วจำนวน เจ็ด ตัวครับ คอกสอง คือ คนรวมกลุ่มวัวรวมคอกบ้านใหม่ไทยเจริญ มีสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ราย เลี้ยงโค ยี่สิบเจ็ด ตัว รับโคเข้าเลี้ยงเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันตั้งท้อง แปด ตัวครับ คอกสาม คือคนรวมตัวโครวมคอกบ้านวังยาง มีสมาชิก สิบแปด ราย เลี้ยงโค สิบแปด ตัว รับโคเข้ามาเลี้ยงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสอง ปัจจุบันตั้งท้อง เจ็ด ตัว และกลุ่มมีกิจกรรมทำมันหมักยีสต์สำหรับเลี้ยงโคครับ คอกสี่ คือคนรวมตัวโครวมคอกบ้านนาคอย มีสมาชิก สามสิบ ราย เลี้ยงโค สามสิบ ตัว รับโคเข้ามาเลี้ยงเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันตั้งท้อง สาม ตัว และได้รับการผสมแล้ว สาม ตัวครับ คอกห้า คือคนรวมตัวโครวมคอกบ้านหนองบึง กลุ่มที่หนึ่ง มีสมาชิก สิบแปด ราย รับโคเข้ามาเลี้ยงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบแปด ตัว มีลูกเกิดเพศเมีย หนึ่ง ตัว และตั้งท้อง หก ตัวครับ คอกหก คือคนรวมตัวโครวมคอกบ้านหนองบึงกลุ่มที่สอง มีสมาชิก ยี่สิบสอง ราย รับโคเข้าเลี้ยงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบสอง ตัว มีลูกเกิดเพศเมีย สอง ตัว ตั้งท้อง เจ็ด ตัว และได้รับการผสมเทียม สาม ตัวครับ มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ได้ต่อยอดคัดเลือกเกษตรกร ภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือ จำนวน สี่ ราย คือนายชัยมงคลวงแก้ว นายธนวัฒน์คำหง นายสนองเชิญกุณะ นายบุญส่งโคตรดก เข้าร่วมโครงการฟาร์มกระบือทันสมัย เลี้ยงกระบือรายละ แปด ตัวครับ
การบริหารจัดการโครงการธนาคารโคกระบือ ท่านปศุสัตว์อำเภอวังยาง ท่านได้มอบหมายแนวทางที่จะทำให้สมาชิกและกลุ่มเกษตรกร เกิดความเข้มแข็งยั่งยืน จึงให้คณะกรรมการได้ออกติดตามให้คำแนะนำดูแลสุขภาพสัตว์ รายงานลูกเกิด การขายลูกเพศผู้ การขยายลูกเพศเมีย คัดเลือกเกษตรกรรายใหม่เข้าร่วมโครงการ สมาชิกทุกคน ได้ปฏิบัติ ตามระเบียบและเงื่อนไขของโครงการที่สำคัญเมื่อส่งคืนลูกตัวที่หนึ่งแล้วก็จะได้รับมอบกรรมสิทธิ์เป็นของตนเองครับ
โครงการ ธนาคารโคกระบือ เอาความสัตย์ซื่อ นั้นเป็นประกัน ให้กรมปศุสัตว์รับหน้าที่จัดการ แบ่งปัน เพื่อเกษตรกร